สวัสดีครับ ผมชื่อนายฆเนศ นามสกุลเสนีชัย รหัสนักศึกษา 5510110035 ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายฉลองพร เถาถวิล รหัสนักศึกษา 510110489
ครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้า 250 วัตต์แบบแม่เหล็กถาวรฟักตามแนวแกนโดยใช้พลังงานลมนะครับ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุวัฒน์ประเสริฐสิทธิ์เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานนะครับ เหตุผลที่ทำโครงงานชิ้นนี้ก็คือกลุ่มของผมเล็งเห็นว่าพลังงานลมเป็นพลังงานธรรมชาติ ซึ่งสามารถสร้างประโยชน์โดยการแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็กลุ่มของผมจึงออกแบบเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ 1 เฟสขนาด 250 โวลต์แอมป์ขึ้นมานะครับ
ครับหลักการและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในการทำโครงงานนะครับ คือใช้หลักการใช้สนามแม่เหล็กหมุนตัดผ่านขดลวด เพื่อสร้างกำเนิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นมานะครับ โดยใช้ที่เกี่ยวข้องคือโดยจะใช้กฎของกฎมือขวาของเฟลมิงนะครับ
การออกแบบก็คือเราจะสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากำลังไฟฟ้า 250 โวลต์แอมป์ขึ้นมานะครับ ชนิด 1 เฟส จำนวนขั้วแม่เหล็กคือ 10 ขั้ว ความเร็วรอบแกนหมุนก็คือ 600 รอบต่อนาที แรงดันที่สร้างขึ้นก็คือ 61 โวลต์ DC กระแสที่ออกมาก็คือ 3.68 แอมป์ ชนิดแม่เหล็กที่ใช้ก็คือนีโอดิเมียม ขนาดแม่เหล็ก 100 คูณ 20 คูณ 10 ตารางมิลลิเมตร ระยะช่องอากาศ 30 มิลลิเมตรครับ การออกแบบสเตเตอร์และโรเตอร์นะครับ นี่ก็คือสเตเตอร์ ส่วนนี้ก็คือโรเตอร์นะครับ การออกแบบสเตเตอร์ก็คือนำแผ่นเบกาไลท์ขนาด 375 คูณ 375 มิลลิเมตร มีความหนา 2 มิลลิเมตร เพื่อใช้เป็นฐานสำหรับวางขดลวดทั้ง 8 ขด โดยแต่ละขดมีจำนวนรอบการพันอยู่ที่ 80 รอบ โดยใช้ขดลวดเบอร์ 16 ในการพัน แล้วก็ทำการแบ่งทำมุม 45 องศาเพื่อให้วางขดลวดได้เท่าๆกันบนแผ่นเบกาไลท์ครับ ในส่วนของโรเตอร์เราจะใช้แม่เหล็กจำนวน 10 โพล โดยนำแผ่นเหล็กเส้นผ่าศูนย์กลาง 360 มิลลิเมตร มีความหนา 4 มิลลิเมตร มีเส้นผ่านศูนย์กลางวงใน 25.4 มิลลิเมตร และทำการเจาะรูขนาด 12 มิลลิเมตร จำนวน 4 รู เพื่อยึดเข้ากับแกนหมุน และเจาะรูขนาด 4 มิลลิเมตร จำนวน 10 รู เพื่อยึดเข้ากับแผ่นอะคริลิกที่ใช้ติดแม่เหล็กครับผม
ครับสำหรับการทดลองนะครับ เราจะทดลองในผลการทดลองเราจะต้องการใน2สภาวะนะครับ คือสภาวะ no load และสภาวะ take load เข้าไปนะครับ โดยการทดลองเนี่ยเราสร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับขึ้นมา แต่ว่าวัตถุประสงค์ของโครงงานเราคือเราต้องการแรงดันเป็น 61 โวลต์ DC นะครับ ดังนั้นเราจะต้องนำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่สร้างขึ้นเนี่ยผ่านวงจร Full Wave Bridge Rectifier เพื่อแปลงกระแสสลับให้เป็นกระแสตรง ตามที่เราต้องการนะครับ คือ output ที่ออกมาได้นะครับ คือในสภาวะ no load ได้เป็น 28.7 โวลต์ และในสภาวะ full load คือ 17.8 โวลต์ ซึ่งก็คือมันจะมี voltage drop เยอะมากนะครับ คือสาเหตุก็คือเนื่องจากว่าวงจร full wave bridge rectifier เนี่ยมีไดโอดหลายตัวนะครับ แรงดันที่ตกคร่อมในไดโอดจะเยอะนะครับ นี่คือข้อเสียของการใช้วงจร bridge rectifier นะครับ มาใช้นะครับ แล้วเมื่อเกิด voltage drop เยอะเนี่ย voltage elevation ก็จะเยอะ ซึ่งเป็นผลไม่ดีแน่นอนนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยใส่ปัญหาและอุปสรรคนะครับ คือในตอนแรกเนี่ยเราต้องการแรงดัน 61 โวลต์ DC ก็คือเราสร้างแผ่นโรเตอร์เนี่ยสองแผ่นเพื่อที่ว่าหมุนตัดขดลวดสร้างแรงดันไฟฟ้าขึ้นมา แต่ปัญหาคือแผ่นโรเตอร์แผ่นนึงเนี่ยเกิดความเสียหายระหว่างการทำโครงงานนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้แผ่นโรเตอร์แค่แผ่นเดียวเนี่ยมาหมุนตัดขดลวด เพื่อสร้างแรงดันไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ก็เลยแรงดันที่ออกมาคือจะเป็น 28.7 โวลต์ ยังไม่ถึง 61 โวลต์นะครับ ครับกลุ่มของผมก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ